อันนี้คือหิมมันทุกคนเลยหิมหืม สับงูเขียว อันนี้เนี่ยบอลไว้เคิงไว้ของ เอาสวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในป่าทุกคนเลยมื้อนี้เราย่างมาจากอ่าบ่อนเราอยู่นี่สามกิโลทุกคนเลย นี่ อันนี้ทางไปเมืองวังทุกคนเลยนี่ อันนี้เป็นเขตของเมืองวิรบุรีแขวงสนเขตนะทุกคนเลย นี่ทางไปเมืองวังนี่ ทางก็บ่ได้งามบ่ได้ทุกคนเลยนี่ อันนั้นมาจากเมืองพลันไส้ย่างมานี่ย่างมานี่ย่างมานี่นี่ ย่างมานี่ลงผู้เพราะแถวนี้นี่เส้นทางแถวนี้มีแต่คนย่างเท่านั้น และรถไถไปไม่ได้คำแม่นเอาไปเพิ่มกับปุ๊บก็ต้องย้อนเสอะลงไปย้ายเฮ็ดเป็นชิ้นส่วนยังได้ และย่างมาปุ๊บก็มาเห็นนี่นะทุกคนเลยนี่ตามมาหา มาหาตั้งโอ้เพื่อจะฮอดกับว่าแห้ง เด้ อันชาวบ้านเขาเจอว่าดันหีอันนี้ขออนุญาตนำ <laughs> ขออนุญาตทุกคนทุกคนเลยเขาจะว่าดันหีหีเขาก็นำมาทีมงานนะบอกว่าถ้ามาอยู่แคมทางรถว่าซั่นนี่นี่แคมทางทุกคนเลยแคมทางปุ๊บแล้วมีหินกองว่าซั่นแม่รถ <laughs> นี่หินกองแม่รถได้ทุกคนเลย แต่หึงเลยนะอันนี้หินชาวบ้านก็จะว่าแต่หึงเลยแหละเขาก็นำมา
แต่ ถือว่า
หืม
แต่สมัยปู่ใบหญ้าแล้วเพิ่นเอิ้นกันว่าด้านหีเออ
โอ้แต่หึงแล้วเด้อันนี้มาตัวน้อยอันนี้นี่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 ดันหีน้อยเกินมาตอนนั้นมันมีสอง
ใหญ่
อันนี้ใหญ่อันนี้นี่ อู้
แต่เพิ่นก็หมายไว้เพื่อให้
อืม อืมให้คนเห็นไว้
แม่น
อืมแต่แถวนี้เขาเจ้าหูดี
ถือว่าคนกก
คนมาหาอยู่หากิน
เอิ้นชื่อแต่สมัยปู่สมัยย่าแล้วนะเอิ้น
อืม
<laughs> เขาเอิ้นกันแต่ก่อน
เขาเจ้ามาเขาถามเขาอยู่ไปห้องดันฮีแล้วบอกว่ายังจักใช้ดันฮีว้ายพอห้องเลยเห็นแล้วว่ายังย่าแวะไซเขาว่า นี่ทุกคนโอ้ยน้ำเต็มอยู่ทุกคนนั่นนี่ นั่นนี่โอ้ยนี่นี่ โอ้เบิ่งดูหิมนะ
ใหญ่เนาะ
นี่เบิ่งดูหิมนี่ห้าสิบเซนเลยทุกคนเลยนี่
กว่า จนกว่ากระโต
อืม
ก็ลึกก็ลาว
โอ้ย ลึกเลย นี่นะน้ำมันก็ไหลมาพูดได้ไหลลงลงลงมานี่นี่
อืม
นี่นี่ฝนบ่ตกทุกคนฝนขาดโสงแล้วนี่
แต่ตัวน้อยแห้งตัวน้อยแห้ง
อืม เนาะตอนนี้แห้งแล้ว
ตัวน้อยแห้ง
ความกว้างดู ความกว้างดูประมาณจักเส้นจักจักจักแมตร
เฉพาะนี่ อันนี้เม็ดหนึ่ง
อ่ะตกอยู่สองเมตรในป่ายเอาไว้ง่ายซะ
สองเม็ดไปแม่นแม่นแม่น
สองเมตรในป่ายเฉพาะหิมนั้นหาหาหิมนี้ทุกคนเลย นี่โอ้ย
เฉพาะตัวนี้ ว่าหนึ่งแล้ว
เออเนาะเอาว่าหนึ่งแล้วนี่ปู้ทีมงานเขาวัดคักจบเจอเอ้า อันนี้หิมมันเท่าไหร่หิมหิมมันห้าสิบเซนไหน
เฮ็บมันนี่เออโอ้กว่าห้าสิบเจ็ด
หรือหกสิบ นี่
โอ้ประมาณอยู่หกเจ็ดสิบพอ
อืมเนาะ
พี่พี่
โอ้ตัว
อืมเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
หิมมันนี่ได้
แม่น
อืม
ฮิปใหญ่เลย
เออหิมใหญ่เนาะปู้บัดนี้ ความยาวได้บัดนี้พูดพูดมาฟรีนี่
ความยาวอันนี้
อืม
สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่าโอ
แม่น้เออสองเมตรกว่าเนี่ย
ยหิมใหญ่ขนาดเลย
สุดยอด
เอ้าอันนี้คือหิมมันทุกคนเลยหิมหืม
เจอของแท้ของแท้
โอ้เจอของแท้เลยวะ
เจอของแท้เลย
โอ้น้ำน้ำไหลเนาะน้ำนี่โอ
น้ำลายตัวนี้แต่ตัว้น้อยแห้งตัวน้อย
ย น้ำแห้งแล้วนี่ทุกคนเลยนี่นี่อันนี้
ตัวนี้บ่มีน้ำแห้ง
อันนี้แค่ตัวน้อยทุกคนเลย นี่โอ้ยนี่เอา คักเลย บู นี่
ตักได้เลย
เอาเบิ่งคักจะได้รูปบ่คักจะได้เอ้ยหำยางมาในสามกิโลได้
เนาะ
โอ้
ไระยะทางไกลเติบ
ย เอ้ย
เพื่อมาเบิ่งตัวนี้โดยเฉพาะนะ
อืมปาเด้อทุกคนเลย พิลึกบ่หิมใหญ่ เอาอันนี้นี่ อ่ามันคือซื่อๆทุกคนที่จริงนี่ อ่ามันเกิดตามธรรมชาติของมัน คัถ้าสิว่าในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นลาวาในสมัยก่อนปุ๊บมันจะคือหยังมันคืออ่ะนะ มันมีมันมีด่านไข่แต่ว่าเฮาไปมีฮอด อันนี้มันเฮามาจำนี้เฮาพ่อเฮามีฮู้จักถ้าคืนไปต่ออีเฮาสิหลงทิพย์ลงแดนทุกคนเลย <laughs> เอ้านี่คือด่านหือ <laughs> ไปไปเบิ่งพุ่นบัดนี้ไปเบิ่งจุดชมวิวบัดนี้ทุกคนเลย
โอ้ได้ได้ได้
อ้าวทุกคนเลย
ดอก
ถ้าเฮาย่างป้ามาก็เห็นเฮ็ดพร้อมนี่นี่โอ้นี่ เอาพอได้มือป่นทุกคนเลยมันบ่แม่นเฮ็ดเบอร์ที่เนาะ
บ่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 
อันนะ เอา นี่ โอ้หลายแล้วนี่
พอได้แก้บ่ยัก
นี่ เอาจะได้แกงจะได้ป่นแล้วนี่เอาก้อนนี่ หลายทุกคนเลย โอ้เขาท้าอยู่นะ เอา นี่ เฮ็ดดินบ่เนาะเฮ็ดหยังเนาะ อันนะ เข้าท้าเข้าท้าเข้าท้า นี่ เอายังป้าพร้อมได้เก็บเพชรไปพร้อมจบเอ้า นี่ นี่ ขอมานี่ก่อนนี่ โอ้ ทุกคนเลย นะ โอเคอยู่ทุกคนเลย นี่ นี่แหละมาป่ามาดงได้กินโลดเห็ด บ่ได้เห็ดก็ได้อย่างอื่น นี่ ฮะ นี่ เอ้า
โอ้เลาะไปเห็นไปชาวบ้าน
ฮะ
เลาะไปเป็นเห็นไปเลยเลย
เห็นเห็นไปเอ้า นะโอ้ย บ้า เอาเมื่ออัน แกงหรือเอาป่นนี่ก็โหคักนะทุกคนเลยปิ้งป่นนี่
เอาไว้นี่ก่อนบ่
โอ้ นี่
เขาสิถือไปน้ำเปื่อยนะ
เออไว้นี่ก่อน
อืม
อืมนี่
เออ
แม่นนี่เนาะ
แม่น
เฮ็ดดินบ่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดดิน
เออ
เฮ็ดดินกินได้นึ่งกินก็แซ่บผม แกงก็ได้ป่นเนี่ยโอ้คัก
อืม
หอม ใส่ผักบัว คัก
นี่ คักเลย
นะพอ
บ่อนเดียวนี่เนาะ
<laughs> บ่อนเดียวนี่
อ่า
หลาย
ไป
อืม
เอาย่างไปต่อบัดนี้ ฮะ พาทุกคนย่างเบิ่งกันนะธรรมชาติก่อนทุกคนเลย ไปเบิ่งบนหุบเหวทุกคนเลย นี่ไปก่อนค่ำ <laughs> นี่ช่วงเวลาที่เฮาไปนี่ก็เฮาก็ หาเห็ดไปพร้อมทุกคนเลย <laughs> นี่บัดนี้เข้าขากลับคืนเมื่อกับเอาเห็ดเมื่อเลิกก็ ไม่มีมีนกินก็พอได้กินอยู่ได้ทุกคนเลย <laughs> นี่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 คือมากระทุนนี่
ป่านี่บ่ว่าเขาก็เจาะ
อ่างามเลยนะนี่
เออ
อันนี้เนี่ยมันเห็ดไข่ใช่ป่ะนี่
เออแม่นละเห็ดไข่แล้ว
นี่อ๋องามเลยนี่
ป่นกินกับหอม
โอ้ไป หาไปเลยเฮาก็ได้ งามเลยงามเลยงามเลย อืม นี่แม่นเนาะ
อืมแม่นแม่นเห็ดไข่
นี่
เนี่ยแม่นมัดละ
อ่าโถ
ตัวนั้นก็ยังบ่ได้เอาเดียวเห็นอยู่
เอา
เอาได้ดอกหนึ่ง
โอน
<laughs>
เอา ได้กินแล้วแต่เฮานี่นี่
บ่ตัวนี้งามเลย
นี่ ว้างามเลยนี่เนาะ
เออไป
โอ้งามเลยทุกคนอันนี้นี่
เออ คักเลย
นี่ว้าโถ
ได้ป่นนี่ หลายๆดอกในนี่โอ้คักอันนี้ก็โอเคแล้วผม
นี่พอป่นแล้วนี่
เออ
นี่ว้าโถ
กับทีมงานเอาไว้ทำที่กิน
เอา แน่เห็นบ่ มาป่าแนวนี้ได้ทุกคนเอ้ย มันบ่ได้ยากได้แค่เขาออกจากบ่อนนี่ก็มีแล้วแนวกินนะนะ มันหาได้ดอก <laughs> นะ มันเหมือนกับอันโป้งอันภูเขาไฟลุบลงเลยทุกคนเลย นะ นะ ปาโธ่ นะนี่ตัดมึงตัดคักทุกคนนั่น นะ ตัดคักเท่าไหร่ พูด นะ คอยไปนี่เห็นต้นไม้นี่ป้าทุกคนเลย มองนี่ถือว่า เห็นกว้างคักเลยบุญนะน่ะต้นไม้ทุกคนนะพูลงพู มันในต้นนั้นต้นไม้ก็หลายอยู่ แต่มีสามารถที่จะลงได้ทุกคนเลย นี่ คือเขาลงไปเนี่ยมันลงไปได้นี่ นอกจากว่าสัตว์เท่านั้นที่จะอยู่แต่ตรงพื้นมันพู คือเขาจะคอยลงไปไม่ได้นะมันมีแต่แต่ เครือมีแต่หนามทั้งหมดเลยนี่ สัตว์อย่างต่างๆอยู่ดีหมดเลยนี่ เป็นหุบเหวเลยนี่นี่ ความกว้างนี่ค่อยมีหูจักว่าจักกิโลมันประเมินไม่ได้มันกว้างลีหล่อได้ถือว่าไปทั้งที่ปุ๊บนี่แม่นเนี่ย อ่าเมืองว่างทุกคนเลยจุดสูงเมืองว่าง อันนี้ก็เขตของเมืองว่างนะทุกคนเนี่ยที่เฮามานี่นะ โอ้ยสะออน <laughs> สะออนแต่แต่ ต้นไม้ ไปไปเมืองอีกจุดหนึงจุดหนึงทุกคนบัดนี้ จุดทางหน้าผมบัดนี้ <laughs> เอา มามุมนี้บัดนี้ นี่ ลงได้บ่ <laughs> วันนี้แห้งแล้ว อ้าวตุ๊ แห้งเลิกได้ คอลงไปประมาณบางสามสี่สิบเมตรปุ๊บแล้วก็เป็นนั่น
ป๋อตัว
นั่นไปเลยได้ หน้าผานะมันสั้นลงไปเด้ นี่
อืม
เบิ่งดูนะต้นต้นไม้ต้นนี้ฮะนี่
กินเก่ง
เพียงปลายมันเฮาอยู่นี่ โอ้ยเนาะ เขาสิว่าแล้วก็สัตว์ทุกประเภทอยู่นี่หมดทุกคนเลย นับตั้งแต่งูขึ้นมือ <laughs> นี่ เป็นแบบนี้เลยทุกคนเลย ไปเราไปเลยนะพูด ฮอดพูดเลยนะ บางบ่อนจะมีผึ้งได้ทุกคนเลยมาปีนะ มันเป็นหน้าผามันอ้อไปปุ๊บมันเป็นเงื้อมได้บัดนี้ แล้วผึ้งอยู่ในหัน
อืม
น้ำบัดนี้ก็เห็นแล้วนี่ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดได้มันตัดเลยนะ มันเหมือนกับแผ่นดินต่อกันเนาะ
แม่นแม่น
แผ่นดินต่อกันปุ๊บแล้วมันลุบลงบัดนี้ นะ คือแผ่นดินยุบยุกรุงเทพนะ
แม่นแม่นแม่นเมื่อคนละส่วนกันเนาะ เด้เด้เด้ป้อเลิกเติบเด้อผมว่า
เลิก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 อย่าอย่าลงกันแล้วกันแบบว่าวินหัวลงเลยลงเลยได้นี่
โอ้ ลงเลยแล้ว
อืมเจ็บเลยได้
โอกาสพืชยากวะ
อืม โอ้สะอ่อนเด้ได้ยินแต่เสียงนกฮ้องแซวอยู่
โอ้นก
อืม มึงก็หานะอันเฮาเบิ่งต้นไม้นี่เห็นบ่ ต้นไม้ย่างต้นนั้นเห็นบ่ ปุ๊บละจักสูงไม่สูงบัดนี้มันซ้ำกันนะอันปลายมันกับมองเฮาอยู่นะซ้ำกันเลย มันหุบลงนะ <laughs> ความกว้างมองนี้เฮาประเมินไม่ได้ทุกคน มันกว้างลีลอเลย <laughs> ไปมือบัดนี้ฮะทุกคนเด้อ <laughs> มือฮอตที่พักเฮาก่อนคำนะเฮาหาเห็ดบ่พร้อมนะนี่ โอ้ทุกคนเอ้ยนี่มีไม้แล้วนี่นี่
เอานก โอ
อันนี้ห้อยซบมันนี่นี่คนนี่
้
นี่มันดุดนี่มันดุด
หมูบ่ใหญ่ปานใดเด้
มันดุดอาคากินนั่นขี้กระเดือนนี่
มันบ่ใหญ่ปานใด
ไม่ไหม้นะนี่นะต้มน้ำมันจากมือเสานี่นะเบิ่งทรงนี่
หอยสองนิ้ว
โอ้ นี่ อันนี้ห้อยมันนี่ อันนี้อันนี้แม่มันนี่ลูกมันนี่นี่
อืมหมูยังอ่อน
ลูกมันบ่หรือบ่ห้อยฟาน ห
บ่บ่หอยหมูหอยฟานแหลมกว่านี้
ห้อยหมูเนาะ เออนี่ แสดงว่าสองแม่ลูก
อืม
นี่โอ้ เอา ไป <laughs>
ไป
นี่แม่นหมดแล้วนี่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 
แม่นแม่นแม่น
อ๋อโธ่ แม่นหมดเลย
โอ้แถวนี้แล้วเนาะ
นี่โอ้โธ่นะ มันหากินขุดดุดจิโลหากินจิโลเนาะดุดหูจิโลเนาะนะ
มันหักปัดกินหักไม้
อืม โอ้
ปัดหมด
ไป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  อันนี้นี่ตามความคิดนะ
เป็นลัก
คือซีเมนต์ลักอันนี้นี่เขาเจ้าอันมาเฮ็ดอัน อันนางเปาะเปาะหินนะนะ
อ๋อ
เออเขาจะอ้อมหินมาแล้วมาไว้นี่ นี่ นี่
โอ้
นี่ โค้งมันพุ่นมานี่เขาป้องหินขึ้นนี่เนาะ
บอลคิด
นี่ นี่ได้
อ๋อมึงเขาดักคิด
เออ ไหน
โอ้
เขาเจ้าเอาหินตัวเป็นๆเขาเฮ็ดแบบนี้ได้ทุกคนเลย ตามความคิดได้
บอลเขาเห็น
คือซีเมนต์นี่นี่ลักมันนี่นี่เขาเขาจะมาเฮ็ดนี่ นี่ นี่
เออแม่
บัดนี้หลักอันนี้เป็นหยังเขาจึงเฮ็ดเขาเจ้าจิกอันนี้มัน นี่ เพราะว่าทั้งพื้นมันนี่ให้ให้มันติดกับขี้ดินเด้นี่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 แม่นละนี่นี่นี่
อืม
นี่นี่ นี่เขาจะจิกไว้นี่นี่ นี่
โอ้โห
นี่
เออ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
นี่ แม่นนี่ฮอดพูนแล้วได้พูน
อืม
พูน
อ้อมต้นไม้บ่
พูนอ้อมต้นไม้ไว้ได้
โอ้
พูน เขาเจ้าเอาสัตว์ตนเป็นดูเอาเงินบ่เอาอย่างพวกนี้ฮะนะ เอา
เงินเงินเงินขึ้นนี่เนาะ
ไปไปเอาไปต่อบัดนี้ ทุกคน เฮามาเห็นอันนี้ฮะนี่ งามเลยทุกคนฮะนี่คือมอสนี่ฮะนี่นั่นนี่นะ นุ่มได้นะ ถ้าว่าเฮานอนนี่เฮามานอนทับตัวนี้เออคักเลยได้นะ เนี่ยนะ นะงามได้นะนี่ บัดนี้มันแห้วได้ช่วงนี้มันมีน้ำเด้มันมีน้ำไปล่อเลี้ยงมัน นะ หลายเลยนะนี่ นะ นะงามเลยนะนี่ มองนี้ถลอกออกนี่คือสิแม่นอันพวก หมูมาเยียบ มันถลอกออกนี่ งามได้นะอืมนั่นนะ นุ่มนะ <laughs> ใครไม่มากางเต็นท์นี่เอาที่ไปห้องนี่โอ้ยคักเลยนี่ ฮะ พูดฮอดพูดเลยนี่ ไป นี่ ทุกคนเลย อันนี้มาครอบนะคนเลยนี่มาครอบนี่เงินกินนะนี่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  แต่ว่า บ้านอื่นเอิญเขามีหูจักนะอันนี้มาครอบ <laughs> นี่
แต่เขาคอยเอิ้นมักสะเลา
มักสะเลาบ่
แม่น
นี่
กินได้
ส้มๆนะ
ต้มกันมันหวานๆมันสุก
เบิ่ง อือหือ หวาน อืมส้มนั่นยัง เงินมากินนกมากินทุกคนเอาอื้อหือ ไป พาทุกคนลงเมืองถ้ำคนทุกคนเลย อยากว่ามีพออยู่ มีน้ำอยู่บ่ลองลองก่อน ลงเบิ่งก่อน อืม นี่ อึบ อืม อืม อึบ นี่ เอา ลงเบิ่งทุกคนอืม โอ้ นี่จำฝนตกนี่โอ้มันอยู่นี่สบายเลยนี่ นี่เสียงน้ำนี่ลายจะทาดอยู่อยู่ลมพุด มันอยู่นี่โอเคเลยนี่ มา อึ๊บ อื้อหือ เอา เอาดิ ถือว่าน้ำค่ำยังมีอยู่ทุกคนเนี่ยนะโอ้น้ำมันไหลออกมาทุกคน อื้อหือ นี่คักเลยทุกคนนะ หมดนี้ก็ได้ ถือว่าโอ้มีคนมาอยู่ด้วยนี่ สังเกตกระเจ้าดังไฟนี่ดังไฟต้มกาแฟ คือซีเมนต์ เดี๋ยว อันนี้ได้จ้ะ มียังเสร็จเฮ้ย มีสาบงูว่ะ
ฮะขับงูบ่
มีสาบงู สาบงูเขียว
แม่น
อันนี้เนี่ยบอลไว้เคิงไว้ของให้
บ่
ของทีมงานเราได้มา เอา เยี่ยมหลายยันงู
นับนี่คือว่า ตลอดนะ
นี่
เดือนสี่เดือนห้า
สบาย อันนี้นี่หม้อนึ่งก็ได้ได้เฮ้ย นี่
โอ้ยังมีอยู่โอ้แถวนี้ทุกคน
เห็ดหม้อนึ่งนั่นนี่
ยังมีอยู่ทุกคน โอ้น้ำในนี่เดี๋ยวบ่บกเลยนะ
น้ำอยู่นี่นี่ถือว่าใช้งานได้ โอ้ จนฮอดยามเดือนสี่เดือนห้าพอได้เป็นสิแห้ง นี่ งามได้ ทั้งพุ่น เป็นเป็นห้วยเขาได้ยินเสียงน้ำเบาๆทุกคน อ่ะ เดี๋ยวทุกคน อันนี้หม้อต้มกาแฟทุกคนเลยนี่ นี่ขยูป้าให้บะสะอาดสะอาดให้บะนี่ นี่งามได้ อันนี้มันดับแต่ข้างนอกก็สิได้ กระป๋องกระทิงแดงกันฮะคำมันอยู่บ้านเฮาเนี่ยทิมได้ <laughs> อันนี้กันทิมนี่ แต่ว่าพี่นี่มันเฮ็ดคุณประโยชน์ได้ทุกคนเลย สังเกตเขาเจ้าคือหากหากนอนแล้วนี่ แบบนอนบางสองสามมื้อหลังนี่นะนี่ นี่ น้ำกินเนี่ยถือว่าเอาอยู่นี่ก็ได้เสยนะนี่แล้วก็ต้มเอา ฮะ มาป่ามาดงเที่ยวนี่นี่เฮามีหัวสิกินพอได้พอตอนไปนี่ได้ <laughs> ก็คือมีมุมเฮ็ดเท่าได้เนาะ <laughs> ไป มาป่ากะ คักมันนี่แหละทุกคนเด้อ หาหยังเบิ่งหันเบิ่งนี่ <laughs> หาของป้าแน่เมื่อแล้วกะ เฮ็ดนี่กะ อาจจะ แกงหรือ จี้ป่นนะ <laughs> มงนี้นี่สูงสูงเลยทุกคนเลยมงนี้นะ สูงกว่ามงอื่น นี่บนเฮาอยู่นี่นะ นี่ จากนี้หาเมืองพระลานนี่สามสิบลัก <laughs> ความไกลนะแต่ว่าจากนี้หาเมืองวิระบุรีอันบ้านบ้านเขตจะสุมเมืองว่างนี่ห้ามมีฮูจักว่าจากหลักนะแต่ว่ามาเคิงก็อยู่เมืองนี้เขตของเขตของเมืองพระลานไส้นี่ ไปพ้นก็เป็นเขตของเมืองวิระบุรี นี่ ว้าว อ้าว โอ้ย ไปทุกคนเลย เหมือนหน่อยนึง พอสูงในช่วงอากาศหนาวๆอากาศหนาวๆนี่ย่างป้าถือว่าเหมาะสมทุกคนเลย <laughs> เหงื่อมีออก <laughs> แมงพี่สังเด้หองอะไรคนเอ่ยหองยิงยิงยิงคือจิกจั่นนี่ได้แมงนี่ได้แมงนี่เป็นสิ่งรบกวนที่แบบว่าโอ้รำคาญเลยนะแมงนี่นะทุกคนเลยนี่ไปลงไปบ้านนี่ไหนเด้ทีมงานเฮานี่บ่ทันมาดอกอึ๊บไปโอ้เนาะบ่ลงนี่กันเนาะอึ๊บไป
หาย
ได้
ทีมงานหาย
ทีมงานเฮา หึ
หายเลยทีมงานหายเลย
โอ้ทีมงานเฮานี่ไปหาอยู่หากินบ่ทันมาเอ้าบ่เป็นหยังแต่เฮานึ่งข้าวเฮ็ดกินนึ่งข้าวเลยเนาะ
หนึ่งข่าววะ
โอ้ยแม่งนี่เนาะโอ้เฮ็ดให้ทุกคนรำคาญแหละทุกคนเลยแม่งนี่ได้
ไฟครับ
โอ้เอาแม่งนี่มันห้องคู่มือเดี๋ยวคำๆยังสิยาเดี๋ยวเท่าดังไฟหนึ่งเข้าก่อนบัดนี้ นี่ได้แล้วทุกคนเลยได้แล้วมันกำลังสิห้องตัวนี้นี่ <laughs> อืมโอเคตัวนี้นี่ทุกคนเลยต้องมือไวนิดนึงนะทุกคนเลยนี่โอเคอือหือนี่เอาได้ทุกคนเลย <laughs> อือหือนี่ได้แล้วทุกคนได้แล้วนี่โอเคพอโอเคพอโอเคพออืมโอเคนี่ <laughs> นี่จีรอโต้มันห้องมันตัวตัวพูดทุกคนเลย <laughs> เรียบร้อยทุกคนนะ อ้าว อ้าว <laughs> นี่ทุกคนเลยนี่ ว้าวนี่ บ้า
เฮ้ยฉันมันนะเอาก้มมันแล้ววะ
คมมันบ่พาเพอ
เอาไปเอาปลายมันจิกมันเฮ็ดจิกเอาก็คือก็ต้องมันฟันลงเลย
ฮะ
ถึง
ฮะ
ไปชื่อ
นี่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  นี่นี่ถืออยู่เลย ถืออยู่
นี่
เจ็บ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทุกคนเฮ็ด เฮ็ด โอเค เรียบร้อย นี่ในคำหนึ่งมาเลยทุกคนเด้ <laughs> นี่ <laughs>
เนี่ยมันอัตคัดกินไปก่อน
อืม
ไอ้กับ
เอาโอเคอยู่บ่
ไปหาฟังหมูกินมากระบกกับพอไปเด้
นี่พอได้อยู่ นี่
อืม ในการอะไรสัก
ตัวอยู่ในโคกเด้ใส่แล้วบ่
อยู่นะเอาเอาหม้อหนึ่งไว้เลย
โอเค
ค้างหม้อหนึ่งไว้เลย
หิวข้าวแห้งบ่
งานนั่นแหละ
อืมเอากินท่ากินท่า
หามากระบก
อืม
มันจะมีไก่ที่มือก่อน
เอา โอเค โอเคอยู่ได้เอาก็ได้
ได้ยังมากิน
เอา แกงต่อ หนูไม่แกงแกงไหมอันปลาเครียดขี้ล้อได้บ่
เขียดกินแล้ว
เอาเสื้อบ่เสื้อบ่ เอา ตึ้ง โอเคนี่ เอา
โอ้
แจ๋ว นี่โอเค โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาเคเอาเอาใส่ให้เลยหนูเอาไว้ก็ได้ โอเคนี่ โอ้น่าเครียดนะนะเอาใส่ให้เลย
นู่ก็ต้มทั้งคนหรือเป็นอะไร
โยหิวกันแห้งหมดเลยเนี่ยฮะ โอ้
เมื่อเช้านี่ก็มากระบกกะสิแกงใส่เห็ดแล้วน้องมั้ง
โอ้ได้เสือเนาะเนาะ
โอ้ได้ได้
เฮาก็ได้แหละเติบเฮาก็ได้ประสบโซนกัน
ผู้เล็กผู้น้อยเป็นไรมันเนี่ย
เออนี่ได้ดิมีแนวยัง
โอ้เห็ดแล้วแต่เนาะเนี่ย
เอา คอยก็ได้น้อยหนึงหมู่ก็ได้น้อยหนึงเอามาโฮมกันปุ๊บแล้วแน่พอได้กินนะทุกคนได้หมดเลยนะ
ว่าแต่ล้น
เอาเอานี่ นี่เอาตักเลยบัดนี้ป๊อดโตฮะ เอาเลยเฮ็ดเลยบัดนี้
กินข้าวปลา
อืมมากระบุกกกับพูนอยู่บ่ได้ทำความสะอาดเลยเนาะเอาก็ย่ามัน
แบบนี้แหละ
อืม
มันจะแซ่บ
มีแต่อาหารหมด
อืม
กันสั่นบ่แซ่บเด้อ
เออมันบ่มีไผอยู่เนาะมีแต่เฮาอยู่เนาะ
ครบคือบอกคนเอา
เอาฮุกก็ย่ามัน
มีเท่านี้นะ
อืม
โอ้มันขนาดปลามัน
ปลา ป่ากับมันเขตกับมันเนาะ
อืม
อ่าตัวเนาะ
อันนี้มันครับ
มึงน่าจะไปเย็บแป้นมันฝั่งนั้นสิได้เว้นแต่เฮาได้
เออ
งานเขาเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ปลาเจียวแล้วไปเหยียบมันเถอะ
บ่ได้กินแล้วนะ
เอาบวงมาพีกไปนะ
อืม
จักกาดมันนะมันจะบ่หยาดกันนะ
เดี๋ยวบ่ยากดิเอาโบ่งนี่ครบแล้วห้าการพอดีนี่
เออเยี่ยม
เอากินผ่านโนดปื้ยเฮ็ดเลยบัดนี้เอา
ได้ชดน้ำมาเนี่ยเฮ้ยคักเลย
มีแห้งบ่เฮ้ย
ปลาตัว
ทุกคน อันนี้กินข้าวเที่ยงเลยทุกคนเด้อข้าวเที่ยงกับข้าวแลงนำกัน โอ้ย สิเลยบ่เฮ้ย
โอ้สีมือปลาแหนบเนาะไก่
อื ม
ที่แซ่บเด้อ
ปลาเฮาซื้อหลายโพดบ่นี่เฮ้ยส้มนี่
พอดี
หืม
หมอเพื่อครับ
อืม
นะครับ
อืม
แซ่บเลย
ก็ได้ตอนชม
ครับ อืม ครับนะ อืม
ยอด
อือฮึ
เห็นขี้ช้าง
พอหอตีนช้างเออ
อืม
ซ้ำนี่แหละหอตีนช้าง
เอออะไรนะ
เออหอยจีนช้างครับ
เออ
นี่เอาแม่น
นี่ซ้ำนี่โลดนี่
แม่นแหละนี่
นี่ซ้ำนี่โลด
<laughs> บ่ไกลมือเลย
เอาเห็นแล้วฮะ
อืม
เห็นแล้วบ่ตีนช้างนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ำนี่เราได้หอตีนช้างนะ
อืมเอา
โอ้เดี๋ยวเอาใช่เดี๋ยวสิโอเค
ทำไม
อืม มือเลย
อืม
<coughs> เนี่ย
ลืมเห็น
อีแล้วบ่เฮ้ย ใกล้แล้วบ่
หืม
ยัง
ใกล้แล้วบ่
ยัง
โอเคอยู่เนาะโอ้ยบ่ได้บ่แซ่บกระดอนเนาะ <laughs> จนชุ่มบ่เนาะ
งานนี้ยายากนะ
นี่
อืมเนาะ
นี่แหละบ่สั่งนะนี่เลยเนาะ
นี่แล้ว
ไหนอ่ะ
นี่เอ้า
ได้นี่มันมา
ไม่อยากว่าเข้าหมด
<laughs>
ยกซองเถื่อทีนี้ยังเห็นอยู่
เอา นี่เรียบร้อย นี่รถเฮาก็ได้ <laughs> นี่ เออ อ๋อดังไฟไปตั้งเนี่ย ฮะดังไฟ
จูดทีเนี้ยเจ้าคอย
เออ เอาเอาเอาสั่น
อาจารย์
นี่ นี่จิล้อก็ฮ้องอยู่ได้ หมดเดือนนี้ไปปุ๊บแล้วจิล้อเนี่ยถือว่าอันนั้นน่ะ บ่มีอะไรทุกคนมันออกมาตายเลยทุกคนเพราะอายุของจิล้อมันก็อยู่ประมาณบาง สามเดือนปลายหาสี่เดือนนะ ฮ้องเซลอยู่ บ่ได้อยู่ก็สวัสดิ์เสวยเด้อ สิดังไฟอยู่นี่บ่ เอ้าดังก็ดังซะ ดังซะนี้แล้วบ่ เอาเลยเอา ดังซะ อ่าทุกคนเลย เดี๋ยวจะว่ากันไหม <laughs> มื้ออื่นเช้าพุ่นละ จึงหาอยู่หากินต่อไปอีก ค่อยมามาป่านี่ ก็บ่ได้มีเพียงหลายนะนอกจากว่า เที่ยวเบิ่งหันเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งหันปุ๊บแล้วก็มาแล้วก็หาอยู่หากินมาแล้วก็กินข้าวข้าวแล้วก็นอนทุกคนเลย <laughs> เอาบ๊ายบายทุกคนค่ำคืนนี้